ดูว่ามันนอนกันนะฮะ นี่ มันแอ่งแม้งกันเลย เป่าตัง มันนี่ โบนัส หลับลึกหลับลึก เขามีโพรงประจำตัวเขานะฮะ นี่คือโพรงประจำตัวเขาเขาก็จะวิ่งเข้าวิ่งออก ลูกชาย เดี๋ยวพ่อแหวกนี่ก่อน เอา ลูกชาย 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 ตื่น ลูกชาย ดูนอนนอนนอน โพรงประจำตัว ที่รักไปเอาลูกอมมาใส่ด้วยไหม ไม่เอาอะเนาะแยกของใครของมันดีกว่า ลูกชาย หลับครับหลับลึกหลับลึก จูใครเนี่ยจูใครเนี่ยไอ้จูใครเนี่ย